กรมการปกครองจัดฝึกอบรมหลักสูตรจัดตั้งและทดแทนสมาชิกอส.รุ่นที่ 36 โดยมีว่าที่นายกองเอกสันติชูศรีผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายอำนวยการกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนและผู้อำนวยการสำนักอำนวยการกองอาสารักษาดินแดนและคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการฝึกภาคสนามหลักสูตรจัดตั้งและทดแทนสมาชิกอส.รุ่นที่ 36 ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีพลตรีคณะพลบำรุงเมืองผู้บัญชาการศูนย์การกำลังสำรองพร้อมคณะนายทหารและข้าราชการกรมการปกครองให้การต้อนรับในการนี้ได้เยี่ยมชมสถานีฝึกการป้องกันและปราบปรามการก่อความไม่สงบโดยทำการฝึกใน 4 เรื่องดังนี้ การรักษาความปลอดภัยบุคคลและสถานที่สำคัญ
วางกำลังรักษาความปลอดภัยที่ว่าการอำเภอปราณบุรีเป็นที่เรียบร้อยเปลี่ยน
การลาดตระเวนด้วยยานยนต์และการต่อต้านการซุ่มโจมตีขบวนยานยนต์ การปิดล้อมและตรวจค้นอาคาร
คนที่อยู่ในบ้านโปรดทราบขณะนี้เจ้าหน้าที่รัฐล้อมไว้หมดแล้วขอให้ท่านออกมามอบตัว
การตั้งจุดตรวจจุดสกัด พร้อมกันนี้ได้ให้โอวาทและมอบสิ่งของตรวจเยี่ยมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ครูฝึกและผู้เข้ารับการฝึกอบรมณค่ายธนรัฐอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ในการมาฝึกครั้งนี้ได้อะไรกลับไปเยอะเลยค่ะ อย่างน้อยอย่างแรกคือความมีระเบียบวินัย ความเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นค่ะ และได้รับทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเพื่อนำไปใช้ต่อยอดในการปฏิบัติภารกิจของกองร้อยต่อไปค่ะ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับก็มีวิชาเกี่ยวกับเรื่องระเบียบผู้นำหน่วยการบอกคำสั่งระเบียบแถวก็บุคคลท่าประกอบอาวุธหน่วยทหารขนาดเล็กในการนำความรู้หรือความสามารถของการเรียนรู้ที่มาอบรมจัดตั้งครั้งนี้ครับจะนำไปพัฒนาหน่วยกองอาสารักษาดินแดนเพื่อให้มีศักยภาพและความสามารถที่ใช้ในการปฏิบัติงานได้สมจริงและปฏิบัติจริง
มีความรู้สึกที่ดีครับเป็นความประทับใจที่ได้มาฝึกหลักสูตรจัดตั้งในครั้งนี้เพราะว่าเป็นหลักสูตรที่มีความสำคัญต่อพี่น้องอส.เราจะทำหน้าที่ ของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนให้ดีที่สุดนะครับดังปณิธานที่บอกว่า ปวงข้าวอส.ขอตั้งสัจจาจะปกป้องพาราจนสิ้นใจนี่เป็นคำปณิธานที่มีความสำคัญและอยู่ในใจตลอดครับ